โอ้
ไม่อยู่เลยตรงนั้นแหละลูก
โอไฮโอโกไซมัสสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราพบกับ BloommiiChan Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเล่น Bedwars เซิร์ฟ เอ็ม ซี เซกซิน
อุ้ยเจ็บ
.net นะคะ แล้ววันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษพิเศษแสน
เจ็บ โอ้
<coughs> ผมนี่ไอเลย ของตกไหมเนี่ย
ของตกหมดเลยอุตส่าห์ได้ยาแล้ว เอือตายอีกรอบนี่มันคือความหวังอะไรนี่ มันช่างโหดร้าย เดี๋ยวไปต่อเอา
ได้ละ lucky block
เดี๋ยวต่อไปเอาเพชรให้
เอื้อ
เพชรคือเหล็กนะคะผม
โอเค เพชรคือเหล็กเหรอ
อืม มันเปลี่ยน
อืม ไม่เอา
ไม่เอาอะไรวะ
อ้าเฮ้ย เราได้ดาบ โอ้โห lucky sword โอ้โห
เอามานี่ ที่หน้าด่านนี้ไม่ได้ฝนตกอะถ้าด่านนี้ฝนตกนี่แบบ
อืม
นี่คือ
ได้
เพราะว่ามัน
ถ้าจานนี้ฝนตกนี้ตายเลย
ใช่ไปไปไปแป๊บนึงขอไปคุมเตียงแป๊บ เตียงจ๋า
เตียงจ๋าแม่มาแล้วจ้ะ
เพื่อนเราก็
หิวไหมจ้ะ
เพื่อนเราก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยที่เอา lucky block มาวางเพราะว่าถ้าเอา lucky block มาวางนี่มันจะขุดแล้ว
โอเค ได้เพชรแล้ว เย่สิบเอ็ดอัน เราเคยเล่นเซิร์ฟนี้แล้วนะ จริง เซิร์ฟแบบเนี้ย เคยเล่นแล้ว ไม่ใช่ว่าจะมีคนมาแบบตีเรานะ ไม่เอานะ ไม่เอา
เฮ้ยเรามันสายได้ไหม
<laughs>
เพราะเราเป็นสายดีวะ
แต่ว่าเรามีดาบ
เราชอบ
lucky sword แค่อันเดียวนะ ไม่รู้ดาบทองหรือว่าดาบอะไร อืม sharpness สาม
ดาบทองดิอุ้ยได้ที่คุณ lucky เยี่ยม
โอ้เหรอดีใจด้วยนะ
รู้สึกดีค่ะ ได้ที่คุณ lucky โอ้ดีใจจังเลย
เฮ้ย
ถ้ามันจะ
ว้าว
ที่ขุดตีได้นะแต่เฉพาะตอนที่อยากไปอยู่
You open อะ lucky box
เฮ้ยมีใครมากลาง ยังอ่ะ
Oh my god crap
เราเรารู้สึกเสียวตูดโอ้โหมันมีดาบมีชุดพร้อมไม่ก็มันมีธนูด้วย เฮ้ยนายนายมีธนูเหรอเรากลัวจังเลยอ่ะ โคตรกลัวเฮ้ยมันมาสิแล้วแล้วเรากลับบ้านกันเออ ฉันหนาวช่วยฉัน
อ๋อ
ฉันหนาวเหลือเกิน
เดี๋ยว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  อันยังมาใส่ยอม
ตีดี อุ้ยเหมือนปูเลยอ่ะเออนายปูใช่เพื่อน
เหมือนโกงเลยอ่ะ เหมือนโกงโคตร โคตรมหาเทพโกง โคตรโกงเนี่ย โคตรโกงเลย โคตรโกงเลย เดี๋ยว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  ขอไปที่อื่นก่อนแป๊บนึง เราไปที่อื่นละ ไม่ไหวละ
เฮ้ยเพื่อนเราอยู่ข้างบนไป
เก็บเพชรก่อน เออ
ตี
เออ อุ้ย ได้ชุดเกาะ เย่
เฮ้ยทำไมเราตีมันไม่โดนอ่ะเออแต่ละครั้งอ่ะคือเอ้า เชื่อมต่อ
เฮ้ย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  ไอ้นั่นทำไมยืนเฉย เราไปคุมเตียงดิ
มันหลุดอ่ะ คุมมาแล้วนิดหน่อยเราออกมาแล้วอ่ะมันหลุดอ่ะ
โอ้โห ถ้าแพ้นี่ไม่เอาเลยนะ เฮ้ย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 เหมือนจะได้
เดี๋ยวใหม่อัดคลิปใหม่
มันจะได้แบบว้าเออเออ
อัดคลิปใหม่อัดคลิปใหม่
เอาคลิปใหม่เหรอ เดี๋ยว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 
เอ้าทำไมเราเปลี่ยน
เออ
skin
เออ
ไม่ติดอ่ะ
เออ โอเคปะ ตัดตัดโอเคกลับมากันอีกรอบนะคะ เมื่อกี้คุณรินหลุดนะคะ หลุดเกมก็เลยว่าได้ รินอยู่ไหน
เฮ้ยเราติด
เฮ้ยรินหาย
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นรินเลย
เอ้างั้นเข้ามาห้องที่สี่ งั้นเข้ามาห้องที่สี่
ที่สี่เหรอ ห้องที่สี่เหรอ
อืมที่มีประมาณสี่สิบเก้าคนเนี่ยแหละแล้วเราเข้าไปก็เป็นห้าสิบคนอ่ะ ห้าสิบคนกว่าๆเนี่ยแหละ
ไหนอะเราไม่เห็น
เราเข้ามาแล้วห้องสี่จ้ะเราเข้ามา
เราไม่เห็น ออกมาก่อน ออกมาก่อน ออกมาก่อน
ที่มันมีเลขสี่อะลูกนั่นแหละเขาเรียกห้องที่สี่ จะเรียกห้องอะไรล่ะห้องที่ห้าเลย
มันไม่มีเบสบอลสี่เบสบอลสองเบสบอลสาม
ไปถึงห้องจ้า
อ๋อ ห้องสี่เหรอ
เออเราไม่ได้บอกว่า
เฮ้ย
มันมี
โอ้ย
รู้สึกนายสับสนใช่ไหมจ๊ะ
โอ้ อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไงไม่เห็นนั่นเนี่ยนะฮะ
ห้องสี่ห้องสี่ห้าสิบสองทับร้อยโอเค เข้ามาละ โอ้ยแหลก เข้ามาปุ๊บแหลกเลย เฮ้ย skin นี่เท่อะ
อืม
ดูมือดิ
ลงรัก
โอ้โห
ลงรักแล้วลูก เอ้ยลงรักแล้วลูก
อยู่ไหน ไป
นี่ไงไม่เห็นนะเนี่ยแต่แต่แต่
อ๋อเจอละเจอละ เจอละเจอละ
เราเห็นนายตั้งนานนายก็บอกไม่เห็น่
ใช โอไฮโอ
เฮ้ย ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เราเราเรา
ไหนไหนไหนห้องไหน ห้องไหน ห้องไหน
นี่อยู่นี่
เฮ้ย บูมซ่าตาลิบัน
เฮ้ยเร็วๆเดี๋ยวมันมีคนในนั้นแล้ว
ไหนอ๋อ
เมื่อกี้มันมีคนเข้าไปแล้วนายไอ้นั่นไป นายไปหาสนใจแต่ไอ้นั่นอ่ะ
ลูกจ๋าไม่เข้ามาแล้ว
นี่
ทีมทีมแดง ทีมแดง
เรา
เย่
เราคนมาเข้ามาก่อน
เย่ player สองทับสี่มั้ง เออ มันมีแค่สองคนในทีมอะสองคนเล่นในทีมจ้ะ
ใช่ไงเราชอบ
ตอนนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะใส่ resource pack อยู่ resource pack นี้ชอบมากเลย ชอบมากๆเลย เอาไว้คลิปหน้าเล่นเซิร์ฟคอสโมดีกว่า เนาะ
อืม
จะใช้ skin บูมมี่นี่แหละ บ้านแซมนะ <laughs> เบนแซม เบนแซม บูมซ่าตาลิบัน บูมซ่าตาลิบันนี่เคยเคยได้ยินชื่อปะ
เกินนะ
อืม บูมมาชื่อแฟนอีชันค่ะ อืม อืม ฉันชื่อบลูมี่แฟนฉันก็ชื่อบูมี่
เอ้า แล้วว่า ออก
เออ แฟนฉันก็ชื่อบูมี่ เอ้า ออกทำไม
มุก ออกมันไม่มีคนครับ อืมเดี๋ยวหาให้เออ ห้องนี้ไหมสี่คน
เอาดิ สี่คูณสี่
เอาสีฟ้าสีที่มันมีชาวบ้านเนี่ยแหละจะได้รอด
โอเคเฮ้ย เต็ม เต็มเราเข้าไม่ได้อ่ะเราเข้าไม่ได้
เต็มอะไร เข้าได้เข้าได้ค่ะอย่าเถียงเราเรายังเห็นอยู่
ฮะ เออได้วะลืม
เอาจริง
<laughs> ไม่ทันดูไม่เห็นชุด
มีก้นไง
เมื่อกี้มันขึ้นว่าคุณเข้าอาจีไปได้แล้วคุณเข้าทีมนี้ไม่ได้แล้วทีมแดงนี่น่าสงสารเราไม่มีคนอยู่เลย <sighs>
ตอนนี้เรากำลังซ่อนไอ้นั่นอยู่นะคะ
จ้ะ เออถ้าเป็นจออ่าตอนนี้อัดอยู่ปะเนี่ยฮะอัดอยู่ปะ
วีชิบหายแล้ว โอเคเราก็จะเดินไปนะคะอย่างสิริภาพ ลาก่อนนะคะแล้ว
อัดอยู่ปะเนี่ยลินจัง มากินบ้านเราดิ กินทั้งน้ำกินทั้งข้าวเอาไหม
กินหิวอยู่คนเออแม่เราซื้อมาม่ามาให้กินแม่บอกว่า
กินมาม่า มาม่าอะไรเหรอ
มาม่าฮะมาม่ารสหมูสับ
อ๋อมาม่าต้มยำโม่ผม
แม่บอกว่า
กินแล้วจะมีประโยชน์
ให้ ไม่ใช่ แม่บอกให้กดน้ำร้อน ถ้าหิวให้กดน้ำร้อนต้องใช้มาม่าแค่นั้นแหละ
รินจังจ๋า
ซื้อหายแล้วออกแบบอือ เราต้องหนี เราต้องหนีนะ
รินจังจ๋า
มาวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกันนะคะ
โอเคมารินริน สองเอางี้ศูนย์ศูนย์ค้อนห้ากระดาษสองกรรไกรโอเคไหม ศูนย์ค้อนห้ากระดาษสองกรรไกร
ไหนอะอยู่ไหนเนี่ย
ศูนย์ค้อนห้ากระดาษสองกรรไกรอยู่นี้
นะ อะไรคือศูนย์ค้อน
มา ศูนย์ค้อนห้ากระดาษกันสองกรรไกรโอเคปะ
ฮะศูนย์ค้อนห้ากระดาษ
ใช่
ฮะศูนย์ค้อนห้ากระดาษแล้วก็อะไรวะ
สองกรรไกร
โอเค
เลขสองอะกรรไกรตัดชับชับชับเลย
มา หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ลินเป็น
อืม
คนแพ้เป็นคนแพ้เป็น
อืม
นับเอ้ยไม่ต้องนับถ้าเราบอกว่าเอาเลยก็เอาเลยนะยัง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 
เร็วๆดิ เราเจอที่ซ่อนโคตรลับอะลับถึงขนาดนั้นเลย ขนาดที่นายต้องหาไม่เจออย่างแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลย
เอาเลยใช่ไหม
นี่เราจะมาเล่นเบสบอลหรือเล่นอะไรกันเนี่ย
ใบ
กดชิปอยู่กดชิปอยู่
อ่ะใบใบ ใบ
ใบว่ามีสีแดงกับสีเขียวอยู่
แดงกับเขียว แดงกับเขียวเออ อยู่บ้าน
เฮ้ย ไม่ได้อยู่ในบ้านเลย
ออกมาใช่ปะ
นั่นไง เราไม่ได้อยู่ในบ้านเราอยู่ข้างนอกแต่อยู่กับแดงกับเขียว
แดงกับเขียว คืออยู่กับสีแดงกับสีเขียวอะ
อืม
ไหนวะ แม่งเถียงยังเลย